You say that you love me, do you really mean that? I'm not shy, but I think you're there.
สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสดีสวัสดี สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสดีสวัสดี งางเงงางระฆังดังคานกังวานเพราะดี พระท่านตีช่วยบอกเวลา งางเงงางระฆังดังคานกังวานเพราะดี พระท่านตีช่วยบอกเวลา สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูรพีพันธ์หรือว่าคุณครูพันธ์นะคะ เมื่อกี้เพลงที่เราร้องไปก็คือเพลงอะไรคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เพลงคอระฆังค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับตัวพยัญชนะคอระฆังกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย เราจะต้องมาทบทวนพยัญชนะกันก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ เด็กๆจะเห็นว่าในตัวพยัญชนะที่เราเรียนไปแล้วนะคะ มีตัวที่ออกเสียงว่าคอถึงสามตัวเลยค่ะ มีตัวอะไรบ้างนะ คอควาย ใช่ไหมคะ ไหนลองเปิดดูซิว่าใช่ไหมคอควาย เต้นเต้นถูกต้องค่ะ คอควาย อ่านว่าคอ ต่อไป คออะไรคะเด็กๆจำได้ไหม เฉลย คอ อะไรนะ คอคนค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ส่วนคอสุดท้าย ใครทายถูกนะ คออะไรเอ่ย เฉลยค่ะ คอระฆัง เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนพยัญชนะตัวคอระฆังแล้วก็ระบายสีกันด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดภาษาไทยกัน เด็กๆ เปิดไปที่หน้า สิบสอง และหน้า สิบสาม นะคะ คำสั่งแรกเขาบอกว่า โยงเส้นภาพที่เหมือนกัน เด็กๆก็จะเห็นว่ามีผู้ชายทั้งหมด ตรงนี้นะคะ มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกัน เครื่องแต่งกายก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ง่ายๆเลย เด็กๆดูภาพคนข้างบนนะคะ แล้วก็แถวข้างล่าง เมื่อเด็กๆหาเจอแล้วว่าภาพไหนที่เหมือนกัน เด็กๆก็โยงเส้นไปได้เลยค่ะ เช่น คนที่หนึ่งหน้าตารูปร่างและเสื้อผ้าเป็นแบบนี้ เด็กๆลงมาหาข้างล่าง ภาพนี้ใช่ไหมคะ ที่เหมือนกัน เด็กๆก็โยงไปได้เลยค่ะ เด็กๆใช้ดินสอในการโยงเส้นนะคะ ถ้าทำผิดเด็กๆจะได้ลบได้ค่ะ แล้วข้ออื่นๆเด็กๆก็ลองทำเองนะคะลูก ต่อไปคำสั่งข้างล่างเขาบอกว่า จงวงกลมภาพที่แตกต่าง เด็กๆมาสังเกตไปพร้อมกันเลยนะคะ เช่น แถวที่หนึ่ง มีควายทั้งหมดกี่ตัวลองนับสิคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ มีควายสี่ตัว ตัวไหนเอ่ยที่ไม่เหมือนใครเลย ตัวสุดท้ายใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมได้เลยค่ะ และส่วนข้อต่อไปก็จะมีภาพเต่ามาให้ทั้งหมดสี่ตัว เด็กๆลองไปสังเกตดูนะคะ ว่าเต่าตัวไหนนะที่ไม่เหมือนตัวอื่น แถวที่สามก็จะเป็นภาพขวด ขวดทั้งหมดสี่ใบ แต่จะมีอยู่ใบเดียวเท่านั้นที่ไม่เหมือนกับใบอื่น เด็กๆลองดูดีๆนะคะ และก็ข้อสุดท้ายก็จะเป็นภาพคนอีกเหมือนกัน แต่จะมีคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เหมือนใคร เด็กๆลองดูความแตกต่างนะคะ เมื่อทำหน้านี้เสร็จแล้วเด็กๆก็มาหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้เขาบอกว่าให้ระบายสีภาพและเขียนตามรอยประ เด็กๆสามารถที่จะระบายสีภาพข้างบนที่เป็นภาพระฆังแล้วก็ตัวพยัญชนะคอระฆัง เดี๋ยวคุณครูจะระบายให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกจับดินสอให้ถูกต้องนะคะลูก เวลาระบายก็ระบายไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ค่อยๆระบายไปเรื่อยๆ คอระฆังเนี่ยจะมีหัวแล้วก็ตัวที่ค่อนข้างคดเคี้ยวนิดนึง เพราะฉะนั้นจะเป็นการฝึกมือแล้วก็สายตาของเด็กๆไปด้วยค่ะ เราจะใช้สีไม้เท่านั้นนะคะ ในการระบายสีการบ้านของเรา เอาละค่ะ ฆอระฆังเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นภาพระฆังค่ะ เด็กๆสามารถที่จะใช้สีอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะ ไม่จำเป็นต้องระบายให้เหมือนสีที่คุณครูเลือกนะคะ หนูชอบสีอะไรหนูสามารถที่จะระบายสีนั้นได้เลย อันนี้คุณครูขอเลือกใช้สีเหลืองนะคะลูก คอระฆังเนี่ย เด็กๆก็จะเห็นทั่วไปนะคะ ถ้าเด็กๆไปวัด ก็จะเห็นพระท่านเนี่ยนะคะ ได้ตีระฆังเพื่อจะบอกเวลา เช่น เวลาที่พระจะฉันเพล หรือเวลาที่พระจะสวดมนต์ในตอนเย็นนะคะ พระก็จะมีการตีระฆังเพื่อบอกเวลาค่ะ หรือว่าในโรงเรียนสมัยก่อนนะคะ ที่เขายังไม่มีกระดิ่ง เขาก็จะใช้การตีระฆังนี้แหละค่ะ ในการที่จะบอกเวลา หรือว่าบอกสัญญาณให้เราเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้า หรือว่าจะเรียกประชุมอะไรต่างๆ ก็จะใช้ระฆังเป็นเครื่องเคาะจังหวะ ที่มีเสียงดังกังวาน แล้วก็คนก็จะได้ยินในระยะไกลเลยค่ะ อันนี้คุณครูก็จะระบายให้ดูนะคะว่า เวลาเด็กๆระบายสีภาพต่างๆเนี่ยเด็กๆสามารถที่จะเปลี่ยนสีไปได้เลยตามที่หนูชอบนะคะ หนูสามารถที่จะสังเกตนะคะว่าภาพของเราเนี่ยมีลายเส้นต่างๆ มีช่องต่างๆที่เราสามารถเลือกใช้สีได้ตามที่หนูชอบได้เลยเหมือนที่คุณครูได้ย้ำไปนะคะ การระบายสี หนูไม่ต้องกดให้เข้มหรือกดแรงจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าหนูกดแรงจนเกินไปเนี่ย มันก็จะออกนอกเส้นนะคะ หรือว่าอาจจะทำให้กระดาษขาดก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นฝึกให้ทำงานใจเย็นๆนะคะลูก ระบายสีก็ระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะภาพของหนูจะได้ออกมาสวยงาม ไม่ต้องเร่งรีบนะคะลูก ตรงไหนที่มีช่องสีขาวเด็กๆก็ระบายทับให้หมดเลยค่ะ เด็กๆสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะตามความเหมาะสม หรือเด็กๆชอบสีไหนก็ใช้สีนั้นได้เลย อ่า ระบายเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะมาเขียนกันนะคะ คอระฆัง เด็กๆเราเอานิ้วชี้นะคะลูก ม้วนที่หัวก่อน พูดตามค่ะม้วนหัว กบกระโดดหนึ่งครั้ง สองครั้ง ลากเส้นลงมา กบกระโดดหนึ่งครั้ง แล้วก็กระโดดขึ้นไปสูงเลย แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในการเขียนเราก็ต้องเริ่มจากหัวก่อนนะคะลูก ม้วนหัว แล้วก็มีเส้นหยักลงมาโค้ง แล้วก็ขึ้นไป ม้วนหัวกลมๆ มีเส้นหยัก ลงมาโค้งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไป เด็กๆเขียนทีละตัวนะคะ ไม่ต้องรีบเขียนให้หมดทีละแถวก่อน อย่าลืมนะคะ ม้วนหัว สองหยักลงมาโค้งไปข้างหน้า แล้วก็ขึ้นขึ้นไปเลย แบบนี้นะคะลูก นี่ก็คือคอระฆัง เด็กๆสามารถที่จะเขียนคอระฆัง ให้หมดทั้งแถว แล้วก็ต่อด้วยแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ จนเสร็จเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะเด็กๆ สู้ๆค่ะ คอเอ๋ยคอระฆัง เสียงดังไพเราะ ถือไม้เหมาะเหมาะเคาะระฆังเอ๋ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ คอเอ๋ยคอระฆัง เสียงดังไพเราะ ถือไม้เหมาะเหมาะเคาะระฆังเอ๋ย เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนพยัญชนะคอระฆัง แล้วก็พยัญชนะตัวอื่นๆที่อยู่ในหนังสือพยัญชนะกอไก่นะคะ ถ้าเด็กๆฝึกท่องทุกวันเนี่ย เด็กๆก็จะเก่งอย่างแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูรพีพรรณหรือว่าครูพรรณต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย